Say something.
อันยอง บาหลีที่มาคือแบบมานอนชิลๆริมหาดอะไรอย่างนี้ อ่าตัดสินใจว่าไม่ไปนะคะ
ไหวไหมคะ
เพื่อนเร็วมากไม่มีความเหรอ ยื่นมือมาช่วย เร็วทำตัวดีดูหน้าตาคนไม่ได้หลอกเพื่อนมานะคะ
ว่า ว่ามันไม่ได้
มาค่ะลำบากทิพย์อีกแล้ว ไม่ได้อ่านเลย
น่าจะเป็นคนละเรือกันนะ เรือ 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 เรือไม่ได้ใหญ่นะ
มันเป็นอย่างนี้หมดแหละ
สวัสดีจากบาหลีค่ะทุกคน มัวแต่หาจุดรับตั๋วเรือเดินไปมาหลายรอบ จนเกือบจะตกเรือแล้วค่ะ และตอนนี้หลังจากนั่งเรือมาเกือบๆชั่วโมงนะคะ เราก็มาถึงเกาะ Nusa Penida แล้วค่ะ Nusa Penida นะคะก็เป็นเกาะเกาะหนึ่งที่อยู่ในบาหลีนี่แหละ ที่มีแหล่งท่องเที่ยวเอ่อสำคัญแต่ว่าสำคัญเช็คแหล่งเช็คอินดังๆ อยู่ที่เนี่ยมากมาย อย่างเช่นที่แรกที่เรามานะคะ ก็คือเป็นบ้านต้นไม้ ก็จะเป็น viewpoint เอ่อ Thousand Islands นะคะ ไปค่ะ เดินลงไปชมบ้านต้นไม้ถ่ายรูปสวยๆกันค่ะ
เนี่ยเราอะลงคลิปหนักๆคือแบบได้มาก
ไกด์บอกว่าตรงจุดถ่ายรูปกับบ้านต้นไม้ต้องรับบัตรคิว แล้วก็คิวก็จะยาวเราประมาณหนึ่งชั่วโมง เพื่อนก็เลยบอกว่า อ้าว ทำไมเพิ่งมาบอกฉันล่ะ แล้วทำไมไม่ลงไปรับบัตรคิวให้ก่อน
แซวเล่นกับนางว่า
ไกด์ก็เลยรีบวิ่งลงไปเลยค่ะ
ไหวไหมคะ ไหวไหมคะ
ไหวค่ะไหวก็ได้ค่ะ
ทำไมคือไหวก็ได้ ตอนลงนี้แบบเริ่มขาสั่นๆแล้วแต่ว่า ตอนขึ้นน่าจะไม่ไหวแล้วแหละ แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมถ้าใส่ผ้าใบมันจะมั่นใจกว่านี้ไงนี่ก็คือแบบรีวิวบอกว่าใส่รองเท้าแตะมานะเธออะไรเงี้ย
เออ
แตะคีบมากแม่
แต่ก็คือสวยนะ โอ้ บ้านต้นไม้ ที่รอคิวประมาณจะนานหรือเปล่า คนเยอะ
สวัสดีค่ะ
ตอนเดินขึ้นไปบ้านต้นไม้ก็คือเสียวมากๆค่ะ เป็นคนที่กลัวความสูงอยู่แล้ว ไม่กล้าแบบขยับตัวหันซ้ายหันขวาเลยแบบกั้นใจสุดๆ หลังจากถ่ายรูปเสร็จแล้วนะคะ ก็มาที่ต่อไปเลยค่ะ ก็คือ Diamond Beach อยู่ใกล้กับบ้านต้นไม้มากเลยค่ะ
อาตูบิดน่าสนใจนะ แต่ว่าขาสั่นแล้วนะ
<laughs> ก็คือเราเจ็บเท้าอ่ะเพราะว่าอีเนี่ยเนี่ยมันมีจุดๆอยู่ตรงข้อเท้าเนี่ย
อ่า
คือรองเท้านี่มันไม่ใช่ของเราเว้ย
เอ้า เปียขโมยของใครมา
ไม่ได้ขโมยมีคนให้มา
แล้วค่อยลง
จอยมา เดี๋ยวต้องเชื่อไกด์
โอเค
หลังจากเดินลงไปบ้านต้นไม้ ทริปหลังจากนั้นก็คือไม่เดินลงไปข้างล่างอีกเลยค่ะ ไม่ลงอีกแล้ว เหนื่อยมาก ปวดขาไม่ไหว
สวัสดีค่ะ Say something.
อันยอง
อันนี้คือภาพบรรยากาศนะคะ รอบๆก็จะเป็นเหมือนภูเขาสูง แล้วเราก็เที่ยวอยู่บนตรงภูเขา แล้วจะเป็นหน้าผาที่มีหาด ทางเดินลงลึกๆอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ระวังเด้อ
อืม
น้ำใสมาก คือแบบ
เนาะ
อืม ใสมาก เคลียร์มาก อาตูบีชลมแรงสะใจดิ
ฮะ ไป Right. Right. It's the same, right? ฮะ
See, yeah.
ตรงนั้นเหรอ
อืม
อ๋อ
ซีไม่ลงอ่ะ
อืม ไม่ลงแล้ว
ทำไมกันรู้สึกกลายเป็นนักท่องเที่ยวขี้เกียจ นักท่องเที่ยวเหนื่อย
คือ ทุกอย่างมันต้องแปรผันกับอายุนะคะ
ลงไปอีกไหมอ่ะ
Go down again?
โอเค
<laughs>
Until there.
โอเค ไป
มันบอกอะไรวะอีพวกนี้ ไม่ไปไหนเลย ไม่ยอมไปไหนเลย
อ่า ไปอีกไม่ไปแล้ว ฉันปวดขา
เมื่อกี้หลับไหมบนรถ
หลับ
เราก็หลับ แต่หลับไม่ได้สนิทนะ
เรารู้สึกตัวแต่ว่าเราแค่หลับตา อุ้ย
ขาสั่นขาสั่น
เห็นแวบๆแล้วว่า
สวยใช่ไหมล่ะ
สีฟ้าคือ
ฉันจะลงน้ำแล้วนะรอบเนี้ย
ฉันก็จะลง
ฉันต้องได้ลงน้ำ
ใช่แต่ขากลับเนี่ย ชุดเปียกน้ำ <laughs> นั่งมอเตอร์ไซค์ลื่น
แต่ กว่าเดินขึ้นมา
ลื่น ลื่นปรื๊ดลื่นปรื๊ดแล้วขากลับเนี่ย เป็นทางแบบขึ้นดอยด้วยนะ เราจะไหลตกดอยหรือเปล่า
ขึ้นดอยเยอะกว่า
ประเด็นอะต้องจับแน่นๆเลยนะ โอ้ย
อยากเดินแต่ไม่เดินกลับนะ
อะไรคือ chilling trip
ไม่เดินกลับนะ
relax trip
ก็บอกว่าวันวันนี้กับพรุ่งนี้ไม่ชิลไง
เออ
เนี่ย
ก็
ต้องมาตอนนี้แหละ ถ้ามาอีกห้าปีหลายปีข้างหน้า แก่กว่านี้ก็มาไม่ไหวนะ
มันก็ได้แหละ แต่ว่าเหมือนตอนแรกคือบาหลีที่มาคือแบบมานอนชิลๆริมหาดอะไรอย่างนี้ โอ้โห กว่าจะมาถึงแต่ละหาดได้นอนชิล
ได้แล้ว
ไปได้ยินเสียงน้ำแล้วเย่
เอ่อเดินลงมาตรง Tembeling Beach and Forest นะคะ สถานที่ตรงนี้ก็จะอยู่ห่างจากโซนที่เป็นบ้านต้นไม้ Diamond Beach พอสมควรนั่งรถมาก็หลับมาเรื่อยๆค่ะ แต่ว่ารถน่ะลงมาไม่ถึงเราจะต้องมาต่อมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้านนะคะ เพื่อนั่งลงมา แล้วก็นั่งลงมาเสร็จ มอเตอร์ไซค์ก็ยังไม่ถึงก็ต้องเดินลงมาอีกสักพักนึงประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที แต่ว่าจุดน่าสนใจก็คือนั่งมอเตอร์ไซค์ค่ะ คือเหมือนเอ่อนั่งมอเตอร์ไซค์วิบากเป็นภูเขาชันๆ เป็นเหมือนเขาชันๆ แล้วก็ทางเล็กๆ แล้วคือแบบอื้อฮือขับซิ่งกันมาก ก็คือถ่ายอะไรไม่ได้เลยค่ะ ไม่กล้าปล่อยมือจากการจับเกาะก่อนนั่งมอเตอร์ไซค์เลยค่ะ ตรงนี้เป็นภาพบรรยากาศฝั่งขวานะคะ ตอนที่เราเดินลงมาจะมีซ้ายขวา ฝั่งขวาก็จะเป็นชายหาดที่ เอ่อ ไม่มี ไม่มีชายหาดก็จะเป็นหินซะส่วนมากค่ะ แล้วก็จะมีคน เอ่อ เขาเรียกก่อเจดีย์หินนะคะ วางซ้อนๆกัน อันนี้ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งค่ะฝั่งซ้ายนะคะ ฝั่งซ้ายเหมือนจะเป็นจุดไฮไลท์ของตรง เอ่อ Tembeling Beach ตรงนี้เลยค่ะ ก็คือจะมีอ่างน้ำ สระน้ำทางซ้ายมือเนี่ยค่ะ เป็นน้ำจืดจากภูเขา ก็คือบรรยากาศดีมาก น้ำค่อนข้างจะเย็นนะคะ แช่น้ำแล้วก็มองวิวทะเลสวยๆได้เลยค่ะนอกจากจะมีอ่างน้ำจืดให้แช่แล้วนะคะ ก็ยังจะมี อ่า ชาย ชายหาด หาดทรายอยู่ด้านบนตรงนี้นะคะ สามารถนอนอาบแดดได้ แล้วก็สามารถเดินลงไปในทะเลได้เหมือนกันค่ะ ไหนๆก็มาแล้วนะคะ ถึงแม้จะไม่ได้เล่นน้ำทะเลเลยทั้งวัน แต่ว่าอ่างน้ำตรงเนี้ยไม่พลาดค่ะ จบทริปชิลๆในวันแรกแล้วค่ะ
สวยนะ
ไปที่พักกันดีกว่า
ได้นะ
ดีกว่าเมื่อวานนะ
เออ
แต่คนรีวิวคนเดียวกันนะ ที่เราตามมานะ
รีวิวคนเดียวกันเหรอ
เออ
เมื่อวานเขาน่าจะเน้นใกล้อ่ะ แต่แต่เรารู้แล้วว่ามันมีที่ใกล้กว่า This is our room. พี่แกเราชอบ เดี๋ยวเราถ่ายรูปก่อน อย่าเพิ่งเต รู้จักเหรอคำว่าเต
ไม่รู้จัก
เอาละค่ะทุกคน เดี๋ยวขอตัวไปพักผ่อนกันนะคะ ไปเจอกันสำหรับทริปวันพรุ่งนี้เลยค่ะ สวัสดีเช้าวันใหม่จากบาหลี ณ Angel Billabong Broken Beach
โอ้โห
โอ้ร้องทำไมร้องทำไม
โอ้โห ดูทางสิโอ้โห
เมื่อกี้กำลังพูดอยู่ว่าทางเนี่ยไม่มีบันได
เออดูทางสิ เห็นหัวคนฟากนู้นน่ะ โอ้โหเออปวดขา ปวดขาโอ้โห อ่ะตรงนั้นมีจุดถ่ายรูปตามไป
มันต้องปีนลงทางเนี้ยมันจะมีเชือกอยู่ปะ หรือว่าลง
เธอจะปีนลงไปเหรอ
แล้วก็ลงไป
จริงจริงๆเข้าไปเราไม่ต้องไปก็ได้มั้ง
ไปเราจะไปถ่ายรูปกันไงที่เธอบอกว่ามันจุดถ่ายรูปไม่ใช่เหรอ Oh my god
อ่ะอ่ะอ่ะความทุลักทุเลทีนี้
โอ้ย ตามมาค่ะ
ไม่อยากตามไปเลยค่ะ ตากล้องไม่อยากตามค่ะ ทางมันลำบากอ่ะ ขาก็ปวด จากเมื่อวานยังไม่หายเลย อ่ะไปค่ะคุณนำทริป
ถึงแล้ว
โอ
อุ๊ยสวย้อ่ะตอนที่น้ำขึ้นอ่ะ เห็นไหม
อ๋อ
แล้วตอนที่น้ำลงมา
ตอนที่คลื่นชนกับหน้าผาไหม
อ่ากำลังลงแล้ว
เออสวยสวยสวยเหมือนเป็นน้ำตกเลยอ่ะ
เออ
เราก็ไม่ขึ้นแล้วเราก็จะไม่ลงด้วย
ไม่คลื่นอ่ะมันไม่มาแล้วไง เราอ่ะไม่ลงหรอก เพราะว่าเราอ่ะแก่แล้ว
ตรงนี้คือตลกมากเลยค่ะทุกคน เรากับเพื่อนนะคะ ก็คือเนื่องจากว่าเราอะเดินเข้ามาจากอีกฝั่งหนึ่งแหละ มา มาถึงตรงเนี้ยก็จะเห็นใน ในโซนเนี้ย ซึ่งตรงเนี้ยไม่มีคนยืนเลย แล้วเราก็พูดกันว่า เฮ้ย ตรงเนี้ยสวยมาก สวยจริง ทำไมคนไม่มายืนมาถ่ายรูปกันฝั่งนี้ ทำไมไปยืนกันฝั่งนู้น อะไรอย่างเงี้ย ฝั่งนี้คือสวยนะ สวยจริงๆเลยค่ะ ซึ่งหารู้ไหมว่าจุด อ่า ไฮไลท์ จุด viewpoint อะคือฝั่งนู้นค่ะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราอะค่อยเดินกลับมาค่ะ มีสุภาษิตมาฝากนะคะทุกคน หนทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คน ถ้าจะพิสูจน์เพื่อนแท้นั้นต้องดูที่ ดูที่นี่เลยค่ะ
โอ้ย
อืมหืม อืมน่า
ไหวไหมคะ ดีนะที่
ได้อะ
capture ไว้ได้ทันเนี่ย แต่ว่าไม่เห็นตอนล้ม
เร็ว
เห็นตอนหันมาพันลงไปนอนแล้ว
เพื่อน เพื่อนเร็วอะ ไม่มีความเหรอ ยื่นมือมาช่วย
เพื่อนไม่มีมือ
แล้วยังจะมาถ่ายวิดีโอเพื่อนล้มอีก
มือเพื่อนไม่ว่างเลยอ่ะ
มือเพื่อนไอ้ว่ายื่นแขนสิคะ
เออเดี๋ยวยื่นขาให้ได้ไหม
เร็วทำตัวดี เจอป่ะขาอ่อนน่ะ ทริป relax ของฉัน
บอกแล้วไงว่าสองวันแรกไม่ใช่ relax
ไม่รู้เว้ยไม่ได้ดูรีวิวมาก่อน
เดินดีๆนะคะ
ไม่ทันแล้ว โอ๊ยติดติดติด
เนี่ยเขาจะดูเขาจะดูว่าคนไหนเพื่อนแท้เพื่อนปลอมๆเนี่ยต้องดูแบบนี้
ก็เนี่ยเพื่อนปลอมๆไปแบบนี้นะคะ
เพื่อนแท้ต้องดูแล้วก็แบบ
ถ่ายวิดีโอ
ไม่ทำอะไร นี่ไง จะเห็นเป็น ถ้ำ ไม่ใช่ถ้ำ เป็นอุโมงค์
เอาแค่นี้ก็พอมั้ง
น่าจะ หมื่นเดียวเหรอมะพร้าว
เออ หมื่นเดียวร้านนั้นอะ
แสดงว่าอนุมันเก็บแพงเกินไปราคานักท่องเที่ยว มหาโหด
เออจะเอามุมนี้หรือเอามุมนี้เธอเธอเธอออกมาเดี๋ยวไปอยู่
ขอเข้าด้วยได้ไหมล่ะ กลุ่มชายล้วนอ่ะ
เออ เราเรามาจอยทริปกันดีไหมอะไรอย่างเงี้ย เสื้อดำจากแว่นก็น่ารักนะ
บันทึกอยู่
อุ๊บพูดอะไรออกไปอ่ะ เผลอพูดความในใจไปแล้วสิ
โอ้ย เจ็บขา
และใช่ค่ะ จุดชมวิวจุดแลนด์มาร์คของ Broken Beach ก็อยู่ฝั่งนี้เองนะคะ เพื่อนๆต้องเดินมาฝั่งนี้กันด้วยนะคะ แต่ว่าคนอื่นเขาน่าจะเดินกันมาถูกเลยเนาะ
Lemon orange ไอติม ไอติมคือแซ่บดอ สวัสดีค่ะ หลับ เธอมีตังค์อยู่อีกเปล่า
ไม่เอามาด้วยกระเป๋าตังค์อ่ะ
ไปเอาสิ
ใช้ตังค์เยอะกับฉันเนี่ยแหละ ปีนี้ก็ไม่น่าจะถึงน่าจะสักสองหมื่น
Ten
มีไหมเขาน่าจะให้มาเป็นแบงค์ห้าพัน
no มันเป็นห้าพันเหรอ
twenty นี่ห้าร้อยป่ะ
เอาถือดิ นับก่อน Wait a minute อ๋อ yes
อ๋อ Thank you หิวข้าวอ่ะ หิวยัง
ยัง ทำไมกี่โมงแล้วอ่ะเมื่อกี้เหรอ
สิบโมงครึ่ง
เอ้ย
ก็ after
ก็อันนี้เสร็จ
หิวอ่ะ after after dinner
ได้เหรอครับมีร้านไหมล่ะหรือว่าต้องไปบีชก่อนแล้วถึงจะถึงร้าน เขาเขาเตรียมพร้อมนะ มีที่ยืนให้อ่ะ จะได้แบบ อันนั้น
ใจมุมนี้สวยอ่ะ
ทุกคนคะวิวที่กำลังเห็นก็คือหน้าผา T-Rex นะคะ
มุมถ่ายไม่เท่าไหร่
ไม่พาเราไปมุมสวยๆก่อน
ตรงนี้ค่ะจะเดินลงหาดไม่ได้นะคะ กิจกรรมที่ทำได้อย่างเดียวก็คือการถ่ายรูปตามจุดต่างๆ อย่างเช่นบนหัวเรืออย่างเงี้ยค่ะ
เย้ ทุลักทุเล
แล้วว่าเธอเดินไม่เดินถูกไหม
ฉันผอมฉันไปได้ รายได้ก็ไม่ได้ยังจะให้เพื่อนมาใช้แรงงานฟรี
จับมือฉันแล้วก็จับถ่ายให้ฉันด้วย
เหนื่อยจริงๆเลยทริปนี้
Oops.
ดูคุณนายนะคะคุณนายนะคะ
ใส่ตอนอยู่อุบุดอะ ฟิลฟิล
ฉันมีแล้ว หนทางอีกยาวไกลค่ะ น่าจะไกลมากๆเลยนะ เพราะว่าถามคนขับรถมาเขาบอกว่า เดินไปถึงประมาณสามสิบนาที
เนี่ยขึ้นไปดูนี่ไหม เห็นมีคนเดินไปดูข้างบนไปส่องก่อนเผื่อเปลี่ยนใจไม่ไปต่อ
อ่ะแวะ แวะทุกจุด
เผื่อเปลี่ยนใจฉันไม่ลงละ
ไม่ได้ ลงให้มันหมด ไหนๆก็
เดี๋ยวใครบอกฉันว่าจะไม่เดินลงนะ
ปวดขา ในเมื่อเธอฉันหลอกฉันมาลำบากทริปแล้ว ฉันก็ต้องลง
ฉันไม่ได้หลอกเธอเลยเธอก็รู้แต่ต้นแล้วว่า
ดูหน้าตาคนไม่ได้หลอกเพื่อนมานะคะ
ว่ามันไม่ได้ทรมานขนาดนั้น
ไม่ค่ะทริปฉันคืนนอนเฉยๆอยู่บนเปลผ้าใบอะไรอย่างนี้
บ้าหรือเปล่า
สรุป <laughs> มานี่คือ <laughs> มันเป็นทริปพักผ่อน
ลากลงบนเปลอีก
<laughs> และนี่คืออะไร บุกป่าฝ่าดง <laughs> เหนื่อย ไหนไปดูดิดูมาค่ะ ลำบากทริปอีกแล้ว คนเยอะมากนะ ที่ที่มีคนคือที่ที่เราจะไปนะคะ ยาวไปปะ แถวอะ ตามหัวหน้าทัวร์ไปนะคะ เราจะไม่ผิดหวัง
ไม่มีเสียงตอบรับ
เมื่อกี้ถามนะคะ ว่าจะเดินลงไปไหม เงียบ แต่ว่าใน plan แบบว่าคาลุงคลิป เดินลงหาดอ่ะเงียบเลย เงียบเลย เจอเมื่อวานไปบ้านต้นไม้เข้ามา ไม่ไหวแล้วปวดน่อง
อยากลงปะล่ะ
ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะลงไปข้างล่างนะคะ แต่ว่า traffic jam นะคะ แบบเฮ้ย ดูข้างล่างดิ คนก็เยอะ จอยจะเปลี่ยนใจไหม คือแบบทางมันชันมากอะ
ได้นะ
ไม่ลุงลุงไกด์ลงไปแล้วไง ดูทางไปนู้นนะคะ เนี่ยค่ะ
ชันอะไม่ไป
แล้วลงไป อ่าตัดสินใจว่าไม่ไปนะคะ
ไม่ไป เรียกลูกมา หลุดพ้นแล้วค่ะ
Yes
อ๋อ driver ไปไหน
ทุกคนคะ ในที่สุดทริป สอง วัน หนึ่ง คืน บนเกาะ Nusa Penida ก็เดินทางมาถึงสถานที่สุดท้ายแล้วค่ะ แต่แต่แต่ทริปบาหลียังไม่จบนะคะ ตามคำเรียกร้องร่ำร้องจากเพื่อนสาว ที่อยากจะมีทริปพักผ่อนชิลๆในบาหลี จัดไปค่ะทุกคน คลิปต่อไปจะพาเพื่อนไปนอนพักผ่อนเอนกายในเมืองอูบุด ฝากติดตามกันด้วยนะคะ
น้ำเย็น
ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจนจบนะคะ แล้วเจอกันทริปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ไป
อ่ะ
เออ ตอนนี้เป็นช่วงที่ระหว่างที่เรารออาหารนะคะ เดี๋ยวเราจะมา
กินอีกแล้วเหรอคะ?
<laughs> กินและนอนค่ะทริปเนี้ย